มา ใส่ส้มกันนะ ปาดตัว
ก่อไฟก่อนบอย
ไงคักไงเนี่ย ของแท้ นะ แซ่บๆครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสุขทุกคนครับ มาพอกับบ่าวยูรอีกคือเก่าครับพี่น้อง นะครับมาพอกันอยู่ป่า นะครับ พากันมาหากินข้าวป่าว่าซั่นนะไปเบิ่งกันว่า อ่าทีมงานได้เพิ่นล่วงหน้ามาก่อนนี่ เพิ่นได้หยังกินนะครับไปไปเบิ่งกันเลยครับ โอ้คือควรทุยๆเถอะเนาะบัดนี้ โอ้กำลังเป่าเลย สวัสดีครับผม ได้ยังกินเนาะนี่
อ้าวมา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  ปิ้งปลานี่แล้ว
ปิ้งปลาอีหยังนี่ โอ้หน่อไม้
โอ้
ก็ได้หน่อไม้มาหาปลาก็ได้หน่อไม้เนาะบัดนี้เนาะ
อ้าว
อืม
คนหมานเนาะ
คนมาเนาะ
มันขึ้น
ไปขี่ไปขี่กับพ่อเฮ็ดเตี้ย <laughs> ใส่ใส่แล้วไปย่างปาน
เร็ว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 
ได้หรอบ่
เร็วแล้ว
โอ้มาทันพอดีเวลาพอดีแล้วนี่ คือจังหู้นี่เนาะ
ก็จังหูแล้ว
คือจังหู้มาทันเวลากินพอดีเลยเว้ยป่านเตรียมกันไว้ว่าซั่น
เออ
เอาเอาพูดล่ะ
เหี้ย
มีนกแก่พร้อม เอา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 
แนวถอนพร้อมนั่นเลย
มันหนาวบ่คือถอดเสื้อ
โอ้โห
หนาวยังวะ
บ่
อุณหภูมิติดลบร้อยองศาอยู่ดิ
มันก็บ่ค่อยแดดปานใดนะ
มันไม่ได้ ทีนี้เหงื่อพังเหงื่อไหลแค่ไหลย่อยอยู่เนี่ย
พูดอ่ะ ใส่ละผู้หนึ่ง
น้ำมึงแล้ว
แนะนำบ่
ลองเรียกเขาดู เขาจะขึ้นไหมน่ะ
ใช่ละบ้าบอย
มาเด้อว่าจะกินปลาว่าซั่นว่าปลา
ใช่ละบ้าบอยบ้าบอย โอ้พูดอ่ะสู้ป่ามาแต่ ไกลๆพูดอ่ะตัวบ่ง่ายนึง เดี๋ยวซุ่มให้ซุ่มพี่ซุ่มน้องเบิ่ง
ซูม
พูดอ่ะ แม่ตัวง่ายกว่าหนา
น้ำแตก
มามาขึ้นมากิน ปลาเผากัน สุกแล้ว
บ่ตากแดดบ่ได้กินนี่นี่น้ำนี่
มาครับมามามาหากินข้าวปลา วันหยุดครับผมพากันอยู่ห้องบ่เป็นนะ
โอ้ย คน
เปลืองเปลืองน้ำเปลืองไฟเพิ่นว่าซั่น ก็เลยมาหากินข้าวปลา
หาหาหากินยากเด้หากินอย่างเงี้ย
อืม นะครับ ปาดปาดตัวอันน้ำแช่แข็งมาก เอามันปานนี้แหละ
ต่างมันมีน้ำบิดกิน
อ่ะอ่ะอ่ะ เพิ่งปลาย่างปลาย่างอัน คือได้ยินว่าลืมบอกเกลือมา โอ้
ไม่ได้ลายจริง
นะครับ มากินข้าวปลากันครับมื้อนี้ มื้อนี้เตรียมการมา
ข้าวลิงข้าวลิงเขาเรียกข้าวลิง
อ่า เฮ็ด เฮ็ดเมียงบ่ สิมากินเมียงปลานิ่นว่าซั่น กับน้ำบ้าบอยขึ้นมาแล้ว ครับมา ใส่ส้มกันนะ
ย่างย่าง
ปาดตัว
ก่อไฟก่อนบอย
ไงคักไงเนี่ย
ไฟมันหมดฐาน
ของแท้ ไปไปของแท้ของแท้
ขาดเป็นเกลือ
เอา ไฟหมด
ไม่เอาหญ้าแห้งอ่ะ หญ้าแห้งวางแล้ว
เอาให้ให้ไฟนี่มันคู่ก่อน
เตรียมพร้อมหมดสุอย่างแต่ว่าลืมเกลือ พร้อมแนวใด
เออไอ้นั่นจะมาอยู่ก็ไรบอกให้มันเอาเกลือมาเฮ้
พร้อมแนวใดบ่ดิ <laughs>
เจ๊มา
ไม่มาแล้วเย็น
มามา ส่งเกอร์เดชั่นอะไรให้แล้วอ่ะ
นะครับเดี๋ยว มาเบิง นะครับตอนกินข้าวกันนะครับจะม่วงแล้วบุนี่
สิบเอ็ดโมง
ทำหมู่บ้าน
ซ้ำเมื่อวานป่ะ ห่วยคือบอกสิเนาะบาวสุรินทร์อยู่เนาะ ทำหมู่บ้านประมาณไม่ได้นี่ อืมสิไงลงน้ำหรือสิไงลงกองไฟเนาะนี่
อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่คุยกันเองเนาะ
อืม
เรื่องนี้ซ้ำนี่แหละ
โอ้เอาไปเฮ็ด ซุปหน่อไม้เนาะมา เผาแล้วไปเคี่ยนซุปไหม เสียบ อันนี้ปลาบ้าบอยเอาขึ้นมาบางหันพี่น้อง นะครับตัวใหญ่คักอยู่เบิ้งเอามือเทียบไปเบิ้ง เอา โอ้ไงก็ฟ้ามือผมพี่น้องเอ้ย
บอยลุกแล้วบอยไม่ต้องเอามาใส่ ลุกเร็ว
อ่ะมาแล้วกับฝาก
เดี๋ยวมันจะไฟลุกเกินเอาไว้วางไว้ก่อนวางไว้ตรงนั้นน่ะ
อ่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับบายุนน้ำพี่น้อง จนโดนลงคลิปเท่านึง บ่ค่อยมีเวลาปานใด
ไฟลุกแล้ว เอานี่เดี๋ยวไฟนี่คู่ปุ๊บมันจะ
อืมอืมอืม เดี๋ยวผมย่านได้ลงน้ำอยู่นี่มันฮ้อน
อืมว่าอยู่มันร้อนอยู่นี่
ก็สิบ่มีผู้ใดอยู่ทางโคกหรอกบัดนี้ อืม ครับเดี๋ยวจะเบิ่ง การใช้ชีวิตวันหยุดครับทำมาหากินนะครับคนไทยในแต่วันนะ วันหยุดครับผม เอาละครับพี่น้องมามากินข้าวกันนะครับข้างล่างก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับมา
ใช่ไหม ปุ๊บปุ๊บ
นี่นะครับ เมียงปลา
เปียซะ
เออแปะซะโอ้ยบอกผิด
อืม
น้องแปะซะโอ้ยอาบาวสุริกินให้เบิ่ง สุดยอดบรรยากาศครับพี่น้อง นะครับกินอยู่ข้างน้องน้ำ นะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวว่าไม่ร่มเหมือนเลย
ไม่หิวเลยเนาะ
บาดทีเถอะ มาครับ
เอา
กินแปะซะเมียง เอิ่นเอิ่นมันสองอย่างไงล่ะเอาร่วมกันรถเอา
เจ้าเนี่ย
มาครับแซ่บๆกันครับ บอกอ่ะบอก
อีโจก็จะมาอยู่อีกนะ
ไม่มาลองพูดแบบนั้นไอ้ที่มันเมา
ค่อยสิไปได้บ่ค่อยสิไปได้บ่อยู่น่ะ
เอาช้อนเอาช้อนเนี่ยขูดดู อืม ผมไงกัน
อืม
โอ้หรือไปเก็บสารแหน่ในโรงงานให้
มาพี่น้อง ครับ แซ่บๆครับกลางป่ากลางไร่กลางดงกลางน้องน้ำโอ้คางน้องน้ำ
มีทำสารแหน่ผักไผ่นะ
ใคร
แต่ผักไผ่กำลังงำ สารแหน่ปลูกแต่ทำไมไม่งำ
อืมตั้ง
ฮะ อีกพวกนึงก็ไปหาเขื่อนที่เราไปกันน่ะ เขาจะไปเขื่อน
ใครอ่ะ
พวก
คนไหนอีก
แผนกพี่อ่ะ
โอ้ฝั่งนู้นเหรอ
ฮะ
ฝั่งนู้นเหรอ
ใคร
ไอ้ทูนไอ้
อืม
กา ไอ้ไรนะไอ้
เขารู้จักเหรอ
เอ็ม
เขารู้จักเหรอ
ไอ้เอ็มมันเกิดถิ่นเก่ามันอยู่เขตนั่นไง ไอ้เอ็มมันไปเอาหน่อไม้ก็ไปเอาหน่อยเด้
ราดน้ำจิ้มอะ
ไปเอาไอ้ ที่เราไปเอากันนั่นแหละแต่มันคนเราไปเอาอีกฝั่งมันไปอีกฝั่ง
ตั้มที่สองพี่น้อง
เราถึงร้านค้าเราวิ่งตรงไหม ใช่ไหมพอถึงร้านค้าต้องสามแยกเราวิ่งตรงใช่ไหม
แต่เขาเลี้ยวซ้าย
เออแต่มันเลี้ยวซ้าย เลี้ยว
โอ้ยเอ็มนี่แก พักอยู่นู่นเออเคยอยู่นู่นเนาะ
อ่าเขาอยู่ลงไก่อยู่ต้าเฉินอยู่แถวนั้นน่ะ
แป๊ะซะไก่ ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ
เอาใส่เราก็ใส่ เอาให้มันทุกอย่างอ่ะ
ใส่หมดเลย
อืม
ไก่ทอด
เนี่ยที่ที่มันปลูกแตงโมเนี่ยไม่ใช่ที่มันเด้
ที่หลวง
อืม
เขาเช่าหลวงแล้วมั้ง
ไม่ได้เช่าว่า แบบ
แท้ของแท้
ช่วงหน้านี้มันไม่มีน้ำแห้งมันก็เอามาทำ
อ๋อ
จ้างรถมา มันหาที่ว่างกันเจ๊กมันหาที่ว่างกันจะตาย
เอาเขาล้มบ่โอ้ล้มอยู่ตอนนี้ เมย
เต้งขังมัน
อืม
เต้งขังเลย
เอา ตัวนี้คือมีไปแตะมีคนแตะนี่
แกแกแกไหม
โอ้แซ่บผักพี่น้องแซ่บผัก โดนโดนกินเท่านึง
สมกับเขาปลาอยู่
เออสมก็กินข้าวป้าข้าวน้ำข้าวน้องกินข้าวน้องอยู่ มึงบาวสุรินทร์ดูเนี่ย
แล้วแต่ก็
เนี่ยปวกปวกเหรอ
ยี่หองยี่หัวเขาไม่ให้เผาไม่ให้กี้เด้ เขากี้กินน้ำปลาเหรอ
ไอชาตรีเห็นนี่ชาตรีจะบอกว่าแม่
เดี๋ยวไม่มา
ไหนมัน จะได้รู้ว่ามันอร่อยไม่อร่อยเนาะวาย
ไก่ทอดห่อมาน้ำพี่น้องนี่ใส่ทั้งหมดเลย ขอสูตรที่หน้าน้ำจิ้มนี่ไหม
เสียบ
โอ้
กินเมมาริเนี่ย
สุดยอดสุดยอดแม่มะลิ เกลือมะไก่
ขนมจีนยังมียี่ห้อเนอะแม่มาลา
แม่มาริแก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แกทำ ยูทูบ ด้วย
อืม
หัวหัวแกจะเป็นคนซอย แล้วก็จะเป๊กไปด้วย ก็จะลิ้นพันไปด้วยคุยไป
พี่น้องทางไทยพี่น้องทางไต้หวันแล้วก็พี่น้องทางพุ่นละทั่วโลก เอาใส่อีกไข่กับใส่เอา เบิ่งดูมันสิล้มปากบ่เห็นบ่
ใส่ทั้งปลาใส่ทั้งไข่ใส่ทั้ง ไก่ รู้ ไปซะอะไรแล้วละช่วงเนี้ย
ปลาหลุมมิด
เอาบานี่ คำยักษ์พี่น้อง มีไข่ต้ม ไก่ทอดปลา เส้น บานี่ งัดจังเลยล่ะพี่ นะ แซ่บๆครับ
เอาวะ เต็มปากเต็มคำมูรุ
คุยได้ไม่ได้ช่วงเนี้ย
ถามว่าปากเลย
อืม ผักมันใหญ่เกินก็กินไม่หมด
อืม ข้าวเดี๋ยวอิ่มเลยนะ
ฮะ หรือว่าคำเดียวอิ่มงั้นคำเดียวแบบคุยใครไม่ได้อ่ะ
พักกับแบบคำนึงจึงอยู่พักไงพูดแล้ว เอาครับกินข้าวแล้วครับ กินข้าวกินได้แล้วอิ่มแล้วมุมไผ่มุมมันครับพี่น้อง นอนได้บาทนี่ อิ่มคักแล้วบ้าบ่อย สมอยากอยู่ว่าซั่น
ปลาหนองคองบึง
ดูเสื้ออะไรแก
บรรยากาศสบายๆครับพี่น้อง
สปอนเซอร์อะไรแก
เอาละครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมแล้วครับพ้อกันไหม อ่าบ่าวยูรที่พาไป หาอยู่หากินทางใดหรือที่มีคลิปใดต่อไปฝากกดติดตามนะพี่น้อง ลาไปก่อนมื้อนี้สวัสดีครับ